ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะเกมได้อัปเดตใหม่แล้วนะครับ มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเพิ่ง add เข้ามาเลยนะ ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ครับ กิจกรรม collab หมัดเดี่ยวทะลวงโลกนะครับเวลาที่เหลือเนี่ยจะเหลือประมาณ 29 วันนะครับ จากวันที่ผมอัดอยู่ณวันนี้นะครับ ก็คือมีกิจกรรมนี้เนี่ย1เดือนนะครับ กิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยนะทุกคนแล้วก็แน่นอนครับว่ามันกดฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกหรือว่าสมัคร member เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับด้วยการกดปุ่มข้างๆ Subscribe เลยนะทุกคนเดือนละ 35 บาทนะครับโอเค ยังไงต่อจากนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ร่วมสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับต้องฟังทางนี้เลยนะครับร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับราคาถูกปลอดภัยและเติมง่ายมากๆเพียงแค่ใช้ UID ของเราเท่านั้นนะทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด ONSZ ได้นะครับก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันหน่อยเนี่ยว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับอย่างสมมติว่าผมจะเติม ROM Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะอย่างสมมติว่าผมจะเติม3ล้านนะครับนี่ก็145นะทุกคนนะครับเราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ ONSZ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับแล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ UID ของเราเท่านั้นนะครับแล้วก็กดซื้อทันทีนะครับทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลยแล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ โอ้ยชน โอเคกิจกรรมไซตามะเนี่ยหรือว่ากิจกรรม collab ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับมีตรงนี้ครับออกเดินทางสู่เส้นทางฮีโร่ศึกตัดสินเจ้าจักรวาลใบอนุญาตฮีโร่นะครับมี3กิจกรรมหลักๆที่ add เข้ามานะครับอ่ะอันนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการร่วมถ่ายรูปนะครับตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุดนู้นจุดนี้จุดตรงไหนนะครับเมื่อรวบรวมครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเหรียญตราแปลงร่างไซตามะนะครับก็สามารถแปลงร่างได้อายุไขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7วันนะครับก็คือหลังจาก7วันเนี่ยเราจะไม่สามารถเป็นไซตามะได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะกล่องต่อมานะครับก็จะเป็นตัวโซนิกความเร็วสูงนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีโมจินะครับต่อมาอันนี้เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของโปรไฟล์กาโร่นะครับตรงนี้อันที่4นะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับฟูบุกินะครับตัวนี้เลย นะเป็นอีโมจิเหมือนกัน และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวนี้โปรไฟล์ทอร์นาโดนะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้นะครับ ทุกคนก็มีหลากหลายมากมายนะครับ ให้เราเนี่ยได้ร่วมสนุกกันตรงนี้ โอเค ในส่วนต่อมานะครับก็คือศึกตัดสินเจ้าจักรวาล ตรงนี้เนี่ยเรานะครับจะต้องมาสู้กับบอสตัวนี้นะครับ มันชื่อว่าอะไรนะ ใครนึกออกคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วนะอ่ะตรงนี้เนี่ยเราก็เข้าไปสู้นะครับ ซึ่งพอเราสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เก็บครบนะครับ จนครบ 4 สัปดาห์เนี่ย เราก็ จะได้ในส่วนของตัวนี้ครับผดุงความยุติธรรม หรือว่าเหรียญตราตรงนี้เนี่ยก็ได้เยอะมากๆเลยนะ คือแบบเยอะอะเทียบเท่ากับเหรียญเติมเลยก็ว่าได้นะครับ เราดูพรีวิวกันหน่อยนะ ก็จะเป็นตรงนี้ครับผดุงความยุติธรรมนะครับ ขึ้นมาตรงนี้เลย โห อย่างเท่ อันนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาทำกันนะครับ เราจะลงคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะลงเป็นแบบกลุ่มแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่แน่นอนครับว่าเราลงคนเดียวไหวอยู่แล้วนะก็ลงคนเดียวไปเหอะ จะได้ไม่ต้องมา หาคนอื่นนะครับ โอเค แล้วก็ใบอนุญาตฮีโร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกิจแพ็กเกจการเติมนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถเติมได้นะทุกคน เราสามารถซื้อได้เลย คือใครจะเติมกับ Pay to Win Top Up เนี่ยก็สามารถเติมได้เช่นกันนะครับ ลิงก์อยู่ใน description นะครับ เลื่อนลงไปได้เลยนะทุกคน อันนี้เนี่ยเติมถูกเติมไวแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้นะ คือผมเติมบ่อยอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมใหม่ก็ยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะ คือเกมนี้เนี่ยผมเติมไปน้อยมากเว้ย เติมไป140กว่าบาทแล้วก็ยังไม่ได้เติมเพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้เนี่ย ดูก่อนว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากกิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรมที่ผ่านมาจากของรางวัลนะครับที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับเหรียญตราแปลงร่างไซตามะ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันอยู่ถาวรเลยนะไม่มีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพียงราคา 300เท่าไหร่45 บาทนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยไว้ทุกคน เอาวะน่าสนใจนะ345 บาท แต่ว่าช้าก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเติม <laughs> เก็บไว้ก่อน เราไปดูกิจกรรมมันต่อไปกันก่อนนะฮะกิจกรรมที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยทุกคน อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าจะมีตัวอาชีพใหม่เข้ามานะครับ อาชีพใหม่จะเข้ามาในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับ ทุกคนเป็นอาชีพที่แบบว่า ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะ
This is my stage, hmm?
อย่างเท่อะ เอาเรื่อง
Stay still.
เฮ้ยผมว่ามันเป็นอาชีพที่น่าเล่นพอสมควรนะ
Hmm.
เออ
Let's hope it's fun this time.
เฮ้ยน่าสนใจ ว้า เท่เว้ย อ่ะโอเคทุกคนแต่ว่า อย่าลืมมาลงทะเบียนล่วงหน้ากันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับในส่วนของใบตัวนี้เนี่ย รับบัตรจันทรานะครับ ตัวนี้ 1 วัน อ่ะก็ลองมาลงทะเบียนกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะอย่าลืม 13 วัน ต่อมานะครับทุกคนอันนี้เนี่ยจะต้องไปดูในส่วนของกาชากันดีกว่า กาชา collab นะครับนี่มาแล้วมันเป็นตัวที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของฟูบุกิตัวนี้ที่เป็นบอร์ดนะครับ อันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ มันก็คือการสุ่มแบบเนี้ยนะครับปึ๊บ เลือกเลือกเลือกเอาอยากได้แบบไหนจะเอาบอร์ดก็ได้อะสมมติผมบอร์ดเนี่ยปึ๊บใช่ไหมเราก็อัญเชิญฟรี1ครั้งไป เข็มทิศ นั่นแหละครับทุกคนก็ลองมาสุ่มกันดูแล้วกันนะครับ คือใครจะสุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เลือกเอาได้จากตรงนี้นะ คือบางคนอยากจะได้เป็นในส่วนของตัวนี้ก็ลองดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างในส่วนนี้ก็มาดูเป็นบอร์ดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้เป็นรถนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นอันนี้ปุ๊บแล้วก็พรีวิวก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเอ้ยอันนี้เท่ว่ะ แต่ผมว่าบอร์ดเท่กว่านะ และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ์ดดำเอาไว้ซื้อขายพาหนะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน โอเค อันนี้ทุกคนก็ลองไปเลือกสรรกันตามความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับปึ๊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 บ โอเค ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นแพ็กเกจใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ หลังจากตรงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมที่เข้ามาดูในรถแล้วก็จะเป็นแพ็คตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ กดรับฟรีไปก่อน 1 ครั้ง แพ็คใหม่จะอยู่ในราคา 1,700 อยู่ไหนวะ นี่ น่าจะอยู่ในนี้ปะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงหาก่อน แพ็คใหม่มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะผมขอหาก่อน มันน่าจะต้องมีอ่ะ นี่ไง <coughs> อ่ะ ต้องอยู่อันนี้แหละ นี่เจอแล้วครับ เป็นแพ็คของที่ระลึกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับอะไร เราจะได้รับในส่วนของสัตว์เลี้ยงครับ ตัวนี้ขึ้นมาทอร์นาโดมรณะนะครับ ตัวนี้นะทุกคน ซึ่ง skill ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะฮะ เลเวลสร้าง damage ทั้งหมด 450 นี่ damage critical เพิ่มอีกขึ้น 15% นะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า <laughs> มันต้องเติมนะครับ ใครที่ไม่ได้เติมเนี่ยก็อดนะทุกคน มันใช้เงินนะครับ ทั้งหมด 1,730 และในส่วนต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของการกำจัดบอสไว้ทุกคน ไอ้กิจกรรมตีบอสเนี่ยนะครับ ลองเข้าไปยัง ผมลองดูมาผ่านๆแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยต้องมาลงทุกวันนะ วันละครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่า <tsk> เด็ดดวงนะครับ คือของรางวัลดีมาก อันเนี้ยดีโคตรๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มท้าทายให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมจะลงคนเดียวเลยนะ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนเนี่ยยังไงก็ต้องมาเล่นอ่ะ และโคตรเท่ไง มันชื่อบอสว่าอะไรนะ ผมก็ไม่เคยดูไซตามะด้วยว่ะ ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะไหม อ๋อโบลอสมันชื่อโบลอสโอเค อือหือ โหแล้วเลือดโคตรเยอะ สู้ไหวปะล่ะ โอ้ยแรงจัดอือหือ เออเหลือ200กว่าโอ้โห อุ้ยโดนตัด skill
Be at peace. The sacred rain shall cleanse all.
อื้อหือโคตรแรง แป๊บหนึ่ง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  อุ้ยอุ้ยโดนพัดโดนพัดโดนพัด เฮ้ยต้องเข้าวงนี้ใช่ไหม โอ้โหย กดให้ไวกดให้ไว ตายเลยกดไม่ทัน
That was close.
ระเบิดดาวตก ถอยว่างั้น โอ้แล้วอุ้ย โอ้โหโคตรแรง ชิมันไวจังวะ คิวก่อน โอ้โหแล้วเลือด999โอ้แล้วมันโคตรไว <laughs> ไอ้ สู้ยังไงไหววะ
Be at peace.
แล้วผมจะสู้ไงได้วะ
The sacred rain shall cleanse all.
น่ะ โอ้โห damage และ damage ไม่เข้าเลยว่ะ เอาเดะมาเดะมาเออหรือว่าต้อง ให้มันหมดก่อน เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเกาะมันหมดแล้ว อุ้ยโดนพักโอ้โหผมว่าไม่ใช่แล้ว อุ้ย โอ้โห โดนเข่า และโคตร คือฉากมันสวยมากเลยว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันคือมินิเกมเหรอ คืออะไร ฮะ โอ้ยโดนอีกแล้ว <laughs> หมาเด็ โอ้โห อุ้ยโดนกระสุนโอ้โหโดนกระสุนวงจักรอีกแล้ว แรงจังวะ คือจะสู้ยังไงอะหรือว่าเราต้องรอไซตามะมาช่วยอย่างนี้เหรอเวลา cooldown ข้างบนอ๋อจอยนั่นใช่ไหม โอเคโอเค อุ้ยมันเร็วมากว่ะทุกคน คือเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วเว้ยถ้าเป็นทรงเนี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะต้องแบบว่ายื้ออะ และแล้วมันก็ใช้อันติสินะ โอ้ย ตายแล้ว ผมตายแน่ เอ้ย มันเท่เกินไปหรือเปล่า พลังขึ้นเต่า <laughs> มาแล้วครับไซตามะของเรามาแล้ว โอ้โห เดินมาเท่เลยนะ โล้นมาเชียร์ นี่เอาหัวสะท้อนแสง เอาไม่ใช่เอาหมัดว่ะ เออ เรียบร้อย โบลอสหงายท้อง แตก พระจันทร์แตกเลยวะ คือค่อยหัวเรซื้อ เรียบร้อย ชนะแล้ว โอ้โห เนี่ยแหละทุกคน อุ้ย เราได้ของดีอยู่นะ พลังบวกเยอะอยู่ แต่ว่า status อื่นๆนะเด็ ไม่เป็นไร ถือว่าโอเค 7ประแจ่มนะครับ นี่แหละ มันคือกิจกรรมใหม่ที่ทุกคนต้องมาลงกันนะครับ คือพลาดไม่ได้เลย ยังไงก็ต้องมาลง ถ้าอยากจะแบบว่าเก่งขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ ลงด้วย แล้วก็ไอ้จุดถ่ายรูปเนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ กิจกรรมถ่ายรูปเหรอ ตัดสิน มารับรางวัลตรงนี้ด้วย และก็ ใบอนุญาตรับทั้งหมด โอเค ออกเดินทางเนี่ย ผมขอลองได้เปิดความทรงจำ จำนวน แล้วจะไปหาถ่ายรูปยังไงอ่ะ มันไม่มีบอกรายละเอียดอ่ะ หรือว่าเราต้องเดินหาอย่างเงี้ยหรอ มันจะอยู่ในเมืองนี้ปะล่ะ เดี๋ยวขอลองสับ นี่ปะ เหลืองๆนี่ปะ เหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ ลองเดินหาดูก่อน มันบอกว่ามีจุดถ่ายรูปใกล้ๆ หรือว่า นี่ไง อ๋อ โอเค จุดนี้จุดแรกเหรอ หรือว่าผมมาทำอีกคลิปหนึ่งดีวะ ให้มันเป็นแบบว่ารวมของการถ่ายรูปดีไหม เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้ผมมาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเดินหาพยายามเดินหาให้ครบแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในการถ่ายรูปนะ โอเค จะได้ทำกิจกรรมกันครบทุกคน โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจากกัน ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปผมจะพยายามหาจุดถ่ายรูปมาให้ครบนะครับ มาคิดว่ามันน่าจะอยู่ในเมืองนี้ให้ครบนั่นแหละ ไม่น่าจะมีเมืองอื่นนะ เพราะเมืองนี้มันก็น่าจะใหญ่พอสมควรอ่ะ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ไปละครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ